สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Epic Seven นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่มตัวละคร Limited ครับ เป็น Summer Break Charlotte หรือว่า Charlotte เนี่ยครับ วันหยุดฤดูร้อนของ Charlotte นะ เป็น Limited เนาะไปเดี๋ยวไปลองสุ่มกันดีกว่า ว่าจะหมดกันเท่าไหร่ ก็เตรียมงบไว้ถึงการันตีอะนะ <laughs> ถามว่าเก่งไหมก็ เป็นตัวที่เก่งใน PVP นะผมว่า แต่ว่าใดๆคือเป็น limited ฮะ ก็เลยจัดสักหน่อย อ่ะ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อ่ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ แล้วก็มันเป็น summon แบบใหม่อ่ะ ผมยังไม่ ค่อยได้ ดูเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูครับ เนี่ย มันเปลี่ยน summon เป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดูยังไงนะ เพราะมันเป็น ตัว กี่ดาวอ่ะ อย่างนี้เป็นตัว3ดาวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่า ผมยังไม่เคยสุ่มเลยตั้งแต่มันเปลี่ยนเนี่ย ไป ลุย อ่ะ แบบนี้คือได้ไหมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะ ว่าถ้าเกิดมันเป็น5ดาวจะเป็นยังไงนะ เป็น4ดาวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังเป็น3ดาวอยู่เนาะ มันเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะ แอนิเมชันการสุ่มครับ ตอนแรกมันจะเป็นสมุดเนาะ เราจะดูออกเลยว่าเป็น5ดาว เป็น artifact หรือเป็นตัวละคร แต่ตอนนี้ ไม่รู้ฮะ ไปลุ้นพร้อมกันครับ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่มันเปลี่ยนมาผมก็ยังไม่เคยสุ่มเลย อ๋อ นี่เป็น artifact เนาะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกัน artifact 3ดาว 4ดาว สีมันจะเป็นยังไง 3ดาวเป็นสีฟ้าใช่ไหม ยังไม่มี สีอื่นเลย อ่ะ โอเค เนี่ย โอ้โห <laughs> 3ดาวหมดเลยเหรอ อ่ะ ไป ไม่เป็นไร อ่ะ มาดูกัน แบบนี้น่าจะเป็น4ดาวไหม หรือ5ดาว ต้องไปลองดูกันฮะ เดี๋ยวไปลุ้นแอนิเมชันการสุ่มกันครับ ค่อยๆไปเนาะ ชึบ โอเค แต่ผมว่าแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูดีกว่าไอที่ตอนเป็นสมุดเยอะเลยฮะ แอนิเมชันเนี้ย แบบได้เห็นตัวละครชัดเจนด้วย เนี่ยครับ ไงพ่อหนุ่ม อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ค่อยๆไปเนาะ ชึบ อ่ะ อันนี้เป็นกี่ดาวเอ่ย5ดาวปะถึงหรือ4ดาว โอเค4ดาวเนาะ โอเคครับ4ดาวเป็นแบบ เมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า5ดาวเป็นแบบไหน แล้วก็ว่าจะสุ่มแสงมืดสัก20สร้อยครับ มันใช้ครั้งละ5สร้อยเนาะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันไป อ่ะ ผมไม่รู้สีมันต่างกันหรือเปล่านะ ต้องไปลองดูครับ อย่างว่าเนาะมันใหม่อยู่ ก็เลยอาจจะยังแบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นนะเพราะมันใหม่อะเราไม่รู้ไง อ่ะโอเค ไม่รู้ว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบว่าแตกออกมาหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มีนะ อ่ะ อันนี้เป็นกี่ดาวเอ่ย 4ดาว เดี๋ยวมาดูแอนิเมชัน5ดาวครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอบหน้าผมลองกดข้ามนะ ผมอยากรู้มันจะเป็นยังไง ถ้าเรากดข้ามตรงเนี้ย เดี๋ยวลองดูครับ แต่ถ้ามันเป็นสีแปลกๆไม่กดข้ามนะ อ่ะ มา 2ใบ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าลองกดข้ามดูครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ โอเคเนาะ มาเหลือ90โลครับ <laughs> สงสัยจะการันตีแน่ๆ เดี๋ยวค่อยไปหาสร้อยเพิ่มนะ อ่ะ มีสีแปลกๆไหมอ่ะ สีฟ้าอย่างงี้ กดข้ามดูซิเป็นยังไง อ๋อ มันก็จะออกเลยเนาะ โอเค แต่สีฟ้ามันเกยอยู่แล้วนะ ดูดิ <laughs> อ่ะ มา อ่ะ สีฟ้ากดข้ามเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันเกลือขึ้นเยอะเลยนะ เวลามันปรับตั้งแต่มันปรับแอนิเมชันเนี่ย ไม่รู้คิดไปเองป่ะครับ อ่ะ มีสีทองไหมเนี่ย rate มันเกลือขึ้นเยอะเลยนะ ปกติมันจะแบบ กด 50สร้อยมันต้องแบบว่าแต่อย่างว่าผมก็โดนติดๆกันมาแล้วเนาะ 4-5 ทีอ่ะ เท่าไหร่ละเหลือ60นะ อ่ะ อันนี้ขอลุ้นแล้วกันครับ ผมก็เคยโดนติดๆกันมาแล้วนะ ที่มันไม่มีแสง 4-5 ทีติดอ่ะ เพราะงั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ ไป อยากรู้ครับว่าแอนิเมชันมันจะเป็นยังไงถ้าเป็น5ดาวอ่ะ อ่ะ 4ดาวหรือ5ดาว จะมีมันจะมีแอนิเมชันอะไร เปลี่ยนไปไหม แบบว่าจะมีเด็กขึ้นมาตรงข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือเปล่าครับ แต่คือถ้าเกิดจะการันตีอย่างน้อยขอ artifact 5ดาวสักชิ้นได้ไหมอ่ะ <laughs> นะ ถ้าจะเกลือขนาดเนี้ย อ่ะ โอเค อ๋อ กดได้นะ อ่ะ โอเค ผมขอ artifact 5ดาวสักชิ้นได้ไหมอ่ะ เหลือ50โลเองนะ มาไหม อ่ะ สีฟ้าปุ๊บเรากดข้ามเลย 40โลละ อ่ะ ไป อ่ะ มาลุ้นกันฮะ ฟึบ อันนี้5ดาวโอเคคือ5ดาวจะเป็นเรืองแสงเนาะ นึกว่าจะอลังการกว่านี้ซะอีก โอเค ถือว่าโอเคนะ <laughs> ขอแล้วได้เนี่ย แม่ บอกว่าอย่างน้อยก็ให้สักหน่อยแหมถ้าจะเกลือขนาด แสงก็ไม่ค่อยจะออกนะ เดี๋ยว มา limited รอบหน้าค่อยมาสุ่มใหม่ครับพวกตัวธรรมดาส่วนใหญ่ก็ ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี collab อีกทีเมื่อไหร่ทางเกมนี้ ถ้าเป็น collab ซ้ำก็ ต้องดูครับว่ามีตัวใหม่ไหมอย่าง Guilty Gear เงี้ย หลายรอบแล้วนะ Guilty Gear โอเคแต่ก็มีตัวใหม่มาเรื่อยๆเนาะ Guilty Gear อ่ะโอเค อีก30โล เฮ้ย ผมว่าได้แน่เลย เมื่อกี้ <laughs> ผมว่าได้แน่เลยทุเรศอ่ะอีก20โลเองอ่ะ โอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะถือว่าประหยัดสร้อยนะผมว่าได้แน่เลยเมื่อกี้แต่จะหลุด rate มันไม่หลุด rate อยู่แล้วเนาะใช่ไหม มันไม่มีหลุด rate อยู่แล้วเนาะ เกมนี้ถ้าเกิดได้นะเขาเรียกอะไรนะ ได้5ดาวมันน่าจะไม่หลุด rate นะ รู้สึกจะไม่มีหลุด rate นะจะมีหลุด rate แค่ artifact ครับตัวละครรู้สึกจะไม่หลุดนะ ถือว่าประหยัดไหมอ่ะมาลองดูกัน ฟึบ อ่ะมาผมว่าใช่ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นมันเป็นเหมือนตัวละครอะ หรือไม่ใช่อ่ะมา ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรฮะก็การันตีอ๋อไม่ใช่แฮะ ปะ20โล ต้องดู อ๋อโอเคโอเคพยายามดูแอนิเมชันไว้นะนึกว่าได้นะ ปะ ถ้ามีเสียงฝนเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกครับผม เกม MUE จะได้เต็มสักทีเอ้ยไม่ใช่ MUE ใช่ไหมเมื่อกี้ เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ <laughs> มิวี่ มูวี่ หรืออะไรนะ จะได้เต็มสักทีฮะตัวละครตัวเมื่อกี้ เอาไว้ลงไวเบิร์นเนาะ ก็ปัจจุบันก็ยังทำทีม one shot ไม่ได้นะ โอเค เพราะว่าก็เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาเก็บกิจกรรมนะ5ดาวได้ไหมอ่ะแหม่ ไป ถือว่าการันตีอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปรีหาสร้อยเอา มูวี มูวีเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ ไป ได้ไหมฟ้า ถ้าได้ตอนนี้น่าเกลียดเลยนะ เพราะมันการันตีแล้วนะ <laughs> น่าเกลียดเลยนะ ถ้าได้อะ มันการันตีแล้วนะ โอเค ชึบ โอเค 5 ดาว มาหลุดไหม โอเค ยังไม่มีนะ เนี่ยครับ เห็นป่ะ ว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันสามารถหลุดได้ครับ ถ้าเป็น artifact แต่ยังไม่มีคือโอเคนะ debuff แบบสุ่มให้แก่ศัตรูนาน2 turn ก็เป็นประจำตัวของ ชื่ออะไรนะ Secret ใช่ไหม <laughs> Secret จำชื่อไม่ค่อยได้เลยอะ ความที่ว่า ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับช่วงนี้ อีกใบหนึ่งไหม โอเค ไม่มานะ แต่ไม่ซ้ำคือโอเคนะ ตัวแจกนะ น่าจะ Secret นะ Secret Secret ไม่ใช่ Secret Secret ฮะ มูวีเกินแล้วนะ ไม่เป็นไรฮะ ไป นะครับ อู่แห่งชีวิต โอเค ออกแล้วนะ ปึ๊บ ไปกดดูกัน ปึ๊บ ได้มา6อัน เดี๋ยวไปเอาสร้อยเพิ่ม มา ดูกันว่าจะเป็นแอนิเมชันยังไงครับ ไป 5 ดาวจะเป็นแอนิเมชันแบบไหน ชึบ โอเค แอนิเมชันเหมือน artifact นะ
Look at those kids running around having a blast.
อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนภาษานี่นะ เป็นภาษาอังกฤษ
No choice but to join in to make sure nobody gets hurt.
ไม่เป็นไรฮะ ปกติจะเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้ฟังเสียงเท่าไหร่ฮะ
You rascals!
มีอะไรอีกไหมอ่ะ สุ่มแสงมืดเนาะ อีก 20 สร้อย ไป 4 รอบครับ ลุย ปึ๊บ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ สีฟ้า สีฟ้ากดข้ามไปเลยเนาะ กดข้ามไม่ได้ ต้องรอ ถ้าสุ่มทีละอันกดข้ามไม่ได้ครับ ไป ปึ๊บ สีอะไร สีฟ้าอีกแล้ว <laughs> แสงมืดอย่าไปคาดหวังฮะ คาดหวังว่า มันจะได้ตัวไม่ซ้ำ แต่ส่วนใหญ่ก็มีครบแล้วนะ ไป ก็คาดหวังพวกตัว4ดาวดีกว่าฮะ ไป <laughs> เอลสันไม่ได้ใช้แล้วอันเป็นตัวต้นเกมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเป็นฮิวต้นเกมนะ นะครับเป็นตัว buff ต้นเกมนะฮิวได้ไหม อ๋อไม่ใช่ใช่เป็นตัวฮิวครับ ฮิวต้นเกมแล้วก็เป็นตัว buff ต้นเกมปัจจุบัน ตกงานไปแล้ว มา โอเค มาลุ้นกัน ว่าจะเป็น4ดาวหรือ5ดาว4ดาว5ดาว โอเค4ดาว โอเค Shadow Rose 5ดาวเป็นยังไงก็คิดว่าคงจะเป็นเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกาชาในเกม Epic Seven ในตู้ของน้อง charlotte ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมมากเลยครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
You're in big trouble.